สวัสดีค่ะ มายาคอลเลกเตอร์ พาท่าน ให้ได้รับชมธนบัตรในแบบต่างๆ จนมาถึงแบบที่ สิบหก แล้วนะคะ แบบที่ สิบหก ซึ่งเป็นแบบสุดท้ายใน รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ธนบัตรแบบที่ สิบหก นี้ เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และรัตนโกสินทร์ รูปลักษณ์ของธนบัตร มีการปรับเปลี่ยน ให้สวยงามทันสมัยและมีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น ธนบัตรแบบที่ สิบหก ชนิดราคา ยี่สิบ บาท เริ่มออกใช้วันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขนาดธนบัตรกว้าง เจ็ดจุดสอง เซนติเมตร ยาว สิบสามจุดแปด เซนติเมตร ด้านหน้าพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ด้านหลังภาพพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผู้ทรงประดิษฐ์อักษรไทย และทรงรับเรื่องราวร้องทุกข์ของราษฎรด้วยพระองค์เอง มีกระดิ่งให้สั่นอยู่หน้าพระราชวังจำได้นะคะ ตอนที่เรียนหนังสือ ต่อมานะคะ ธนบัตรแบบ สิบหก ชนิดราคา ห้าสิบ บาท ออกใช้วันที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขนาดธนบัตรกว้าง เจ็ดจุดสอง เซนติเมตร ยาว สิบสี่จุดสี่ เซนติเมตร ด้านหน้า พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ในฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ด้านหลังภาพพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงพระปรีชาสามารถในด้านการรบและทรง ประกาศอิสรภาพจากกรุงหงสาวดี ทรงกู้เอกราช ในการเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง อันนี้ก็ เป็นด้านหน้าและด้านหลังของธนบัตรที่ซึ่ง เป็นเรื่องราวของ บูรพกษัตริย์ ของไทยนะคะ ในช่วงแรกที่เราเริ่มมีการสะสมธนบัตรแบบที่สิบหก ก็คือ เริ่มในปี ห้าเก้า ก็คือเป็นปีแห่งการเสด็จสวรรคต ก็เริ่มจับธนบัตรที่เราพบเห็นเป็นธนบัตรใหม่ๆ แล้วก็มีเลขและมีความหมายที่ทำให้ระลึกถึงพระองค์ท่าน ตอนนั้นก็จะมีประมาณปี ห้าเก้า ปีแห่งการเสด็จสวรรคต แล้วก็ พระชนมายุ แปดสิบเก้า พรรษา เราก็จะมีเลขอื่นๆอีกที่ซึ่งเป็นเลขที่เกี่ยวกับพระองค์ท่าน เก็บสะสมไว้ เมื่อเจอแบงค์ใหม่เลขใหม่ที่ ที่เราต้องการหรือว่าเลขที่เราตรงกับใจเรา เราก็จะเพิ่มจำนวน การสะสมธนบัตรท่าน แต่นั่นหมายถึงว่า ธนบัตรฉบับนั้นหรือ ใบนั้นเป็นฉบับ เป็นธนบัตรใหม่นะคะ การสะสมของเราจะยั่งยืนและยาวนานต่อไปอะค่ะ อันนี้เป็น ปฐมฤกษ์ในการเริ่มสะสมธนบัตรเลยนะคะ เริ่มจากแบบที่สิบหก ซึ่ง เราทราบว่าการสูญเสียท่านไปจะไม่มีโอกาสที่จะได้ เห็นพระองค์จริงแล้วก็คือจะเริ่มเก็บสะสม สิ่งซึ่งเปรียบเสมือนตัวแทนท่าน สะสมไปก็ใช้ไปด้วย เก็บไปด้วย ถ้าเก็บมากกว่าใช้ก็จะมี มีเหลือเป็นสิ่งที่ สะสมในอนาคตค่ะ ติดตามรับชม ธนบัตรแบบที่สิบหก ชนิดราคา ห้าร้อย บาท และ หนึ่งพัน บาท ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ